สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .หนึ่ง ที่น่ารักทุกคนนะคะเจอกับครูเบนอีกแล้วนะคะในวิชาคณิตศาสตร์อ่าเดี๋ยวให้นักเรียนนะคะเปิดแบบฝึกหัดเลยค่ะ อ่านะคะ ให้นักเรียนนะคะเปิดแบบฝึกหัดในหน้าที่สี่สิบแปดค่ะในหน้าที่สี่สิบแปดเขาให้นักเรียนกากาบาททับรูปตาม จำนวนที่กำหนดอ่าก่อนจะกากบาททับนักเรียนต้องเป็นยังไงคะ อ่าดูก่อนนะคะว่าเขากำหนดจำนวนอะไรมาให้เรานะคะอ่ากรอบแรกค่ะกรอบแรกเขากำหนดจำนวนอะไรมาให้คะอ่าเป็นตัวหนังสือใช่ไหมคะสามสิบสองอ่าสามสิบสองให้นักเรียนนะคะกาทีละสิบนะคะแล้วก็แล้วก็ที่เหลือกาทีละหนึ่งได้เลยนะคะ อ่า ในช่องนี้นะคะก็ช่องละสิบนะคะที่เขาให้มาสิบ ยี่สิบ สามสิบ สามสิบเท่าไหร่คะสามสิบสองก็กา เพิ่มอีกสองตัว อ่ะครบนะคะ อ่ะสิบยี่สิบสามสิบสามสิบเอ็ดสามสิบสองอ่ะกูเป็นกาออกไปสามสิบสองตัวตามที่โจทย์กำหนดแล้วนะคะอ่ะต่อไปข้างล่างนักเรียนก็ทำเองนะคะ อ่านะคะต่อไปให้นักเรียนเปิดในหน้าที่สี่สิบเก้าค่ะอ่าในหน้าที่สี่สิบเก้านะคะ เขาให้เขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกนะคะตัวเลขไทยแล้วก็ตัวหนังสือแสดงจำนวนนะคะอ่าเรามาดูค่ะในข้อที่หนึ่งรูปดอกไม้ที่เป็นช่องช่องช่องแบบนี้ช่องละสิบนะคะให้นักเรียนนับทีละสิบได้เลยนะคะแล้วก็ ดอกไม้ดอกไหนที่ไม่อยู่ในช่องก็ให้นับทีละหนึ่งนะคะอ่าเดี๋ยวเรามานับพร้อมกันค่ะ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสามนะคะอ่าดังนั้นเราก็เขียนเลยค่ะตัวเลขฮินดูอาราบิกก็คือห้าสิบสาม อ่าต่อไปห้าสิบสามไทยค่ะ แล้วก็ห้าสิบสามตัวหนังสือนะคะอ่าเวลาเขียนตัวเลขก็เวลาเขียนตัว หนังสือให้นักเรียนเขียนตามที่เรา อ่านนะคะ อ่าห้า สิบ สามนะคะ อ่าห้าสิบสามไม่ใช่เขียนห้าสามมานะคะอ่านักเรียนบางคนก็เขียนห้าสามมาอ่านยังไงเขียนอย่างนั้นนะคะอย่าลืม อ่ะส่วนข้อข้างล่างนะคะครูเบนให้นักเรียนทำเองค่ะ อ่านะคะต่อไปให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดในหน้าที่ห้าสิบค่ะอ่าในหน้าที่ห้าสิบนะคะเขาให้เขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกตัวเลขไทยหรือตัวหนังสือแสดงจำนวนนะคะอ่าจะเห็นได้ว่านะคะในแต่ละ ข้อนะคะเขาจะเขียนมาบ้างแล้วนะคะ บางข้อก็เขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกมาแล้ว บางข้อก็เขียนตัวเลขไทยมาแล้ว บางข้อก็เขียนตัวหนังสือมาแล้วนะคะ ให้นักเรียนนะคะเติม ตัวที่ยังไม่ได้เขียนนะคะอ่าเรามาดูค่ะ ในข้อที่หนึ่งนะคะเขาเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกมาให้เราแล้วเราต้องไปนับอีกไหมคะอ่าเราไม่ต้องไปนับแล้วนะคะ เพราะว่าเขาเขาเขียนมาให้เราแล้วอาราบิก เราก็ต้องเขียนเป็นเลขไทยเลยค่ะหก สิบห้านะคะ เลขหกไทยกับเลขห้าไทย เวลาเขียนเขียนให้เหมือนกับที่เราอ่านค่ะ เราอ่านว่าหก สิบ ห้า อ่ะนะคะ อย่าลืมนะคะ ตัวหนังสือเวลาเราเขียนเราต้องเขียน ให้เหมือนกับที่เราอ่านนะคะ อ่ะวันนี้นะคะ งานวันนี้ที่นักเรียนต้องส่งครูเบนมีสามหน้าด้วยกันค่ะ ก็คือในหน้าที่สี่สิบแปด ในหน้าที่สี่สิบเก้านะคะ แล้วก็ในหน้าที่ห้าสิบนะคะสามหน้าด้วยกันนะคะทำเสร็จนะคะถ่ายส่งมาในไลน์ส่วนตัวของครูเบนนะคะอ่าเดี๋ยวครูเบนจะตรวจให้ค่ะสำหรับวันนี้พอแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ